ป๋าคะป๋าหนูอยากได้รถยนต์สักคันเลยอยากได้รถโบมา
เอาไปทำอะไรอะคะ
ก็เนี่ยรถคันอื่นอ่ะหนูเติมน้ำมันทีหนูต้องใช้แบบห้าร้อยบาทได้แค่สามร้อยสามสิบกิโลเองอ่ะ
อะไรอะไรอีกอะเนี่ยฮะ
ไม่คือหนูอยากได้รถยนต์ที่แบบประหยัดค่าใช้จ่าย
อืม
ก็ถ้าป๋าซื้อให้หนูอะโอ้โหมันดีมากเลยนะ
แล้วแล้วแล้วรถคันนี้มันดียังไงอะคะ
ก็เนี่ยปกตินะ เติมน้ำมันร้อยสามสิบกิโลมันต้องใช้ห้าร้อยเลย
อืม
แต่คันเนี้ย
แล้วอันนี้เท่าไหร่อ่ะ
ชาร์จไปทีห้าสิบบาทประหยัดไป
โอ้ดีมัน
อ๋อ
ใช่มันสี่เท่าเลยป๋า
ป๋า นี่ดีเหมือนกันนะซื้อให้ลูกเหอะเราจะได้ไม่ต้องเติมน้ำมันให้มัน
เออครับ
ใช่เลย
ไง
ครับโอ้แม่เห็นด้วยนะ
หนูว่าแล่นด้วยหนูไปเที่ยวทุกที่แล้วคราวเนี้ยหนูอะ
โอเค
เออจะได้ประหยัดอะ
อ่าทีนี้หนูอย่าแรดมากนะลูกนะอย่าแรด
ป๋าหนู หนูอยากได้สีฟ้า
อืม
เออเขามีตั้งหลายสีเขามีตั้งหลายสี
เดี๋ยวพากันไปดูเลย คุณแม่คุณแม่คุณแม่ชอบไหมสีเนี้ยดูสิไป
อืมอืม
อ๋อแม่
เราไปดูกันหน่อย
อืมอ่ะลองไปดูลองไปดู
ก็ชอบอะลูกไป อ๋อคันเนี้ยเหรอลูก
นี่นะ
อ่า
คุณวินคุณวินกวักกวักมือเรียกอะไรตีด้วยนะ
คันนี้เหรอลูก
ว้าวใช่ใช่นี่ไง
เนี่ยคันนี้
เออ
แม่
แหละ
แม่ยังชอบเลยเห็นไหม
ก็สวยดีนะสวยดีนะ
แม่ชอบ แล้วตีมาดูสิส้มมาดู
อะไรอะแม่อะไร
โอ้
เนี่ย
อะ
มาดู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 
เนี่ยเนี่ยรถคันใหม่ที่ป๋าจะซื้อให้อ่ะเอ้
นี่นี่สวยไหมสวยไหม
ว้าว
ย
เอ้ยนี่พ่อพ่อ
จะได้ไปเที่ยวแล้วเนี่ย
หน้าตา
เอาผาด
หน้าตาคล้ายๆรถอาผ่านเน
เหมือนเลย
อยากได้คัน
ใช่
อะนะ
เนี้ย
คือหนูหนูอะ
เออนี่นี่เอาผาดสวยมากแล้วสีสวยจังเลยอ่ะ
เป็นรถไฟฟ้าเหรอ
ป๋าหนูตัวใหญ่ป๋าก็ตัวใหญ่อะได้นั่งสบายเลยนะเนี่ย
สวยมาก ๆเลย
อุ้ยนั่งได้
ตัวเล็ก
หนูตัวใหญ่
หรือเปล่าอันไหนลองเข้าไปดูกันเถอะตัวเท่านี้
ได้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 ตัวเท่านี้ได้สบายเลย
รถมันเล็กนะ
ไปดูข้างใน
รถมันเล็กลูก
ลูก
อ๋อ
เอ้าเขาปิดไว้อะป๋า
อ่ากุญแจต้น
โอ้ยมาคุณแม่เราดูก่อนว่าตัวใหญ่อย่างหนูอะจะนั่งได้เปล่าไม่รู้
จะนั่งได้เหรอลูก
แล้วเนี่ยมีลูกอีกสองคนมาเที่ยวมาเที่ยวมา
โอ้โหหมดไหม
ไป
เอ๊ะไปได้
เนี่ย หมดไหมเนี่ย
หมดหมดหมด
เหรอ
หมดเหรอ
ได้อ่ะแม่แม่สามคนอยู่ข้างหลังนะ
อ่ะ
แต่ว่ารถสวยมาก อุ้ยมันสูงด้วยอ่ะ
เดี๋ยวหนูจะนั่งกับป๋าข้างข้างข้างหน้านะเดี๋ยวหนูนั่งนั่งป๋านะ
สวยไหมสวยไหม อ่ะอ่ะไหนไหนไหนเธอเข้าไปดูก่อน
อ่ะเดี๋ยว คุณแม่เข้ามานั่งก่อน
รถจะจมไหมเนี่ยลูก
ไม่หรอกโอ้โห
จะจมไหมเนี่ยลูก
ขนาดคนแค่นี้นี่ไง
อ่ะ ขึ้นเลยขึ้นเลย
นี่พอดีเลยเห็นไหมอ่ะพอดีไหม
อ่ะ
พอดีเลยนะ เห็นไหมเนี่ย ตรงเนี้ยรถคันเนี้ยจะวิ่งก็ต้องติดแบกก่อน
โอ้ไหน ข้างบนน่ะข้างบนสูงไหมหัวติดหลังคาไหมลูก
ไม่ติดนะ ไม่ติดเนี่ยได้นะ
โอ้โห
ได้นะ ยังเหลืออยู่นะ
อู้แล้วด้านหลังนะคะ
เนี่ย ด้วยความอยากได้ใช่ไหมอ่ะลูกลูก
อยากได้อยู่
อ่ะลูก เดี๋ยวลูกๆเข้าไปเลยเนาะ
อ่ะลองเข้า
อ่ะเชิญเลย
อ่ะลูกๆเข้าไปเลยดูสินั่งได้ไหมเนี่ย
มาดูซิว่านั่งได้กี่คน
นั่งได้ไหมเนี่ย
โอ้นั่งได้กี่คน
โอ้โหอ้าวอ้าวเข้าไปเข้าไปโอ้
หนึ่งคนละสองละสองละอ่ะ
เป็นไง
เชิญครับ
โอ้โห
โอ้
กว้าง
เล็กไปนะ
โอ้โหยังกว้างจริงอะ
สวยไหม
เนี่ย
เนี่ย
โอ้โห
โอ้โหสามคนนั่งสบายเลย
โอ้โห
ไหน
ยังนั่งได้
สบาย
ไหนขอดู
สูงด้วย
เลย
ขาหน่อย
อ่ะเพดานสูงด้วยอ่ะ
ด้วย
เออดีไหมดีไหมดีไหม
โอ้ขาห่างเยอะ
โอ้
เออ
ขาเหลือเยอะมากเลยนะ
สุดยอดสุด
ขาไม่ถึงด้านหน้าเลย
อ่ะด้านบนด้านบน
ยอด
นั่นนะ
ด้านบนเป็นไงหลังคาติดไหม
ห่างเยอะไหมดูศีรษะ ดูศีรษะ
โอ้หลังคาไม่ติดใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
โอ้โหห่างเกือบศอกเลย
โอเคเลย
โอ้โห
นั่งไม่แออัดเลย
โอ้ยเท้ายังไม่ถึงคนขับเลย
เออ
ใช่อุ้ยนั่งได้
ว้าว
ข้างหน้าข้างหน้าเป็นไงลูกข้างหน้าเป็นไงลูก
สบายเนาะ แอร์เย็นมากเลยค่ะแม่ แอร์เย็นมาก
แอร์เย็นมากเลยนะ
อ่าดูด้านหลังนี่ดูด้านหลังนี่
ใช่ โอ้ยดีมากเลยอ่ะ
หัวไม่ติดนะ
เป็นไงบ้าง
ข้างหลังเป็นไง ไหนดูข้างหลัง
ด้านหลังกำลังใส่ของได้เยอะเหมือนกันครับ
เนี่ยกันอันนี้เดียวกัน
ไป
เอาคันนี้แหละ
ไป turn คันเก่าเลยดีกว่าป่ะ
เออใช่ใช่เป็นคนกันเอา
อ่ะ
มา
สีสีส้มตรงเนี้ย
ว้าว
เฮ้ย
นั่งนั่งหน้าสวย
แกเหลือแค่สามแสนกว่า
โอ้
ได้ได้สามแสนหนึ่งสอง
สอง
สาม
สามสี
นี่แม่ด้วยแม่
่
ห้
ด้วย
ห้า
าโอ้โห รถคันนี้นั่งอยู่ห้า
โอ้โห
นั่งสบายมากนั่ง
คนสบายสบาย
สบายเย็นเย็น
สบายมาก
ดูขานะครับ
มากเลยเนาะ
ดูขาห่างเยอะ
ใช่ไหม ห่างไหมห่างไหม
โอ
โอ้ย
้
เราจะไปเที่ยวกันแล้วนะเนี่ยชอบป่ายังไงก็ภูมิใจมากๆเลยค่ะคุณป่านะเนี่ยได้รถคันนี้แล้วหนูไม่เอาอะไรอีกแล้วเนี่ย
ชอบชอบนะครับชอบเลย ครับลูกนู่นนู่นนู่นคนจ่ายเงินต้องถามคนนี้
แม่แม่
โอ้ถาม
ต้องถาม
อยู่นี่แม่อยู่
แม่ก่อน
อ่
นี่
แม่ค่ะแม่
านั่นครับ
อ่า
ตกลงได้ไหมคะ
คนจ่ายเงินครับเป็นไงครับแม่ชอบไหม
เอาเอาเอาเลย อย่างน้อยแม่ก็จะประหยัดค่าน้ำมันของลูกหนูนะไม่งั้นเบิกแม่ทุกเดือน
เอาเลย โอ้ยดีดีดี โอเคเลย คุณพี่ตกลงเอาคันนี้เลยค่ะ